เอกสาร I have to print out this document for tomorrow. The massage book for two. Two o'clock. Yeah, we have time. Let me finish this and we go. แต่ดีมาเมื่อกี้ มีเตรียมเอกสารไปวางบิลค่ะ อืม ลูกก็ไม่ห่างค่ะ ก็ที่นอนก็เยอะแยะก็ไม่รู้ทำไมจะต้องมานอนอยู่ตรงนี้ หืม ยีน่า คุณหนูยีน่า หนู ไปนอนที่อื่นไหมลูก เกะกะจริงเลย โอ้ อันนี้คือเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้คือเหมือนแบบว่าผัดกันมานะเนี่ยนะ เข้าเวรกันเหรอลูก เข้าเวรมากวนหมีมีเหรอ มีทำงานเนี่ย ช่วงนี้ยุ่งมีไปออกอีเวนต์ ไม่ค่อยมีเวลาให้พวกนาง อยู่กับดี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 ก็ทำงาน ดีดีก็ไม่ว่างเล่นด้วย พอแม่อยู่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เฝ้าไม่ห่าง เฝ้าไม่ห่างเลย ไม่ให้ไปไหนเลย หายไปแป๊บนึงก็เดินหาละ ใช่ไหมคะ ฮะ ใช่ไหมมีพูดถูกไหม แล้วทำไมต้องมานอนนวดอากาศตรงเนี้ย หนู นี่น่ะ ใช่ไหมมีพูดถูกไหม ใช่ไหม เฝ้ามีเหรอ เออ เฝ้ามีเหรอ ฮะ เฝ้ามีทำไม เฝ้ามีทำไม อ๋อ ทำไมกลัวมีหายเหรอ กลัวมีหายเหรอ งานอีเวนต์จบแล้วค่ะ ตอนนี้มีก็ทำงานอยู่แต่ที่บ้าน นอกจาก นอกจากว่าต้องไปส่งของให้ลูกค้า มีถึงจะออกไปข้างนอก เข้าใจไหม โอ้ อืม อืม หอมหน่อย มาหอมหน่อย หอม หอมให้พี่เขาดูหน่อย อ้อนทุกตัวค่ะ แม้กระทั่งอาเฉียโอลี่ก็อ้อนค่ะ มา นี่จุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ อืม นี่จุ๊บโชว์ ไหนไหน เออ อึบ อึบ หนู หนู หนูลีน่า ดูให้ดูอ่ะ อ่ะ ไม่รู้พี่ชอบเห็นไหมอ่ะ หนูลีน่า หนูลีน่า มีมีจะทำงานลูกฮะ หนูมานอนตรงนี้มันเกะกะ มันมันไม่ มันไม่เสร็จ มันเกะกะ มันเกะกะแม่ มันเกะกะทำไง ฮะ เกะกะทำยังไง เกะกะทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดีกับลูก ลูกคนนี้เนี่ย ฮะ เกะกะนี่ทำยังไงดี อืม อืม เกะกะ โอ้ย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 ตาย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 โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วเอาลูกไปแล้วเอาลูกไปแล้วลูกไปแล้วลูกไปแล้ว อืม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  อืม อืมเรามิจะเตรียมเอกสารให้มันเสร็จ <laughs> มิมิจะทำ มิจะเตรียมเอกสารให้มันเสร็จแล้วเรามิจะได้เสร็จเร็วๆเดี๋ยวได้ทำเอกสารพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้ มันแม่ไปลงไปหัวหินแล้วเร็วนะลูก พรุ่งนี้จะไปหัวหินกันแล้วค่ะ พรุ่งนี้จะไปหัวหินกันนะคะ อืม ไป เนาะ อืม ติดมีกันทุกตัวค่ะ